เป็นได
หือ เป็นจั่งใด
ซ้ำแดดร้อนๆนี่ เหงื่อออก
ปลูกหยังบัดนี้
เฮ็ดตัวนี้ครับ บักแตง บักแตงกับบักถั่วค้าง
Okay.
บักแตงค้างกับบักถั่วค้าง ถั่วพุ่มมีแล้ว เฮ็ดแปลงเอาเด้อครับยกร่องกันเด้อยามฝน
มันยกร่อง
จังสิบ่หึม มันหึมคือหยังคือน้ำมันสักขังแล้วมันเสีย หน่อยยาวๆเด้อลอง มาปลูกแถวเดียวมันขอบปัก ข้างให้มันเป็น ข้างบักถั่วครับพี่น้องมื้อนี้ นี่เขาปักไว้ลักไว้สานกากบาทกันไว้แล้วเนาะ สองฝั่งแล้วครับ ที่นี่เขาจะนี่ครับลำตรงเสียบเข้าไป เนี่ยครับเป็นตรงกลางมันเป็นกากบาทเสียบฟางธรรมดาแหละมัด ครับ ธรรมดาบ้านๆนะครับไม้ก็ไม้ยูคา เอามีไฮยูคาเดียว <laughs> ไปตัดเอากิ่งยูคา แหนงมันนะครับมาเฮ็ด เนี่ยที่มีอยู่แล้วนะครับ มาเฮ็ดให้มันเกิดประโยชน์เนาะ อันนี้ก็พวกฟางเขาฟางหยังเฮาอะชาวนาเขามีฟางอยู่แล้วมันก็ง่ายๆ แต่ว่าปีนี้บ่ได้เตรียมไว้ก็เลยได้มาบ่หลาย เอาพวกหญ้าพวกหยังมันคุ้มแทน มานะครับเฮ็ดให้เบิ่งนะครับเด้อ
เฮ็ดแป้งหยังอันนี้
มัน
มันแก้ว
มันเกี่ยว ว่ามันหมองมันเกี่ยว
ยายสิปลูกมันแก้ว จักมันแก้วสีม่วงจักมันแก้วสีเหลือง
เอา คันสีเหลืองเงินมันเหลือง
มันแก้วคือกันนั่นล่ะ <laughs>
คือว่าพรวนดินแล้วก็ ยกร่องสูงมันคือการพรวนดินเนาะ หากมันสิไปได้เลิกหากไปได้เลิก หัวมันสิออกดีๆ ว้าว สวัสดีครับ มื้อนี้ สิพามาปลูกผักสวนครัวไป สวนหน่อย ร้อยพันชนิดพืชนะครับเนาะ เกิดงามยามดีเลยมื้อนี้มาเฮ็ดสวนเฮา สองเสมอหันมาถากหญ้าถากหญ้าโอ้แดดเปรียงๆพี่น้อง คักอีหลีถากหญ้าได้เอาหญ้าใส่ ต้นไม้ที่ปลูกไปตั้งแต่เดือนที่แล้วล่ะ แล้วมื้อนี้เฮา สิพามาปลูกบักถั่วเนาะพี่น้องเนาะ ซื้อตามท้องตลาดร้านค้าทั่วไปมีเบิดเลยครับ
Okay.
อันนี้บ่แม่นเจียไตจักเป็นพันธุ์หยังดอกครับพี่น้องนี่ครับ ครับ บักถั่วจริงๆเฮ็ดหลายอย่างอยู่ครับมื้อนี้นี่ตั้งแต่ซักข้าง บักถั่วนะครับนี่เฮ็ดไปแล้วล่ะ ซักข้างมาบัดนี้มาว่าปลูกจังไดบักถั่วมีอยู่ 2,000 เนาะ ถั่วฝักยาวคัดพิเศษกับถั่วฝักยาวซื่อๆเอา บ่คือกันพี่น้อง นี่ครับ เมล็ดตามขั้นตอนแช่น้ำไว้ก่อน1 ชั่วโมงเพิ่นว่า เหตุผลที่แช่น้ำเพราะว่าเพิ่นให้เอาตัวลอยนี่ครับ ตัวลอยเพิ่นน่ะมันมีโอกาสสิลีบบ่ติดนะครับ นี่คันตัวบ่ลอย นั่นแตกแล้วครับ โอ้ออกงอกเลยครับนี่ครับนี่ไว้มันยังนี่ เห็นบ่
อืม
นี่ <laughs> นี่นะครับนี่กำลังลองมือกันล่ะพี่น้องพากันเฮ็ดลองเบิ่ง JackLun Phahed เพิ่นว่า
Okay.
อันนี้อีกพันหนึ่งเนาะสีขาว ตัวนี้มันลอยเดี๋ยวเอาวางไว้ก่อน อันนี้เม็ดสีขาว ครับ โอ้ยมือคือดำไปขี้หายครับแกเนาะ
เฮ็ดเวียกจั่งซี้ล่ะ
<laughs> มือเฮ็ดเวียกเนาะ อ้าววันนี้ไป เฮ็ดอันนี้ไว้หกนะครับเดี๋ยวสิปลูกบักแตงนำ แตงค้าง สิได้จักอันนี่ นี่ว่าสิได้นับเม็ดเบิ่งก่อนบ่
อืม
จริงๆอันเวลาก่อนปลูกครับเพิ่นก็ให้รดน้ำรดหยังก่อนล่ะครับ แต่ว่า เราบ่มีน้ำ บ่ทันมีน้ำ ก็เลยปลูกก่อนบัดนี้ ฝนล่ะถ้าฟ้าฝนพุ่นล่ะมื้อแลงตกอยู่ดอก มาลุยเลย เอาพันธุ์ขาวก่อน พันธุ์ขาวบ่หลาย พันธุ์ขาวน่าจะได้แถวหนึ่งหรอมั้ง ปักลงเลยบ่
อืม
หรือว่าเอาแต่แตกขึ้นเทิงบ่นี่ มันงอกเลย
ลงเลยลงเลยมันก็สิงอกขึ้นมา
มันแตกแล้วนะครับ เนาะ นี่แหละครับ นี่เครื่องเขาก็มีแล้วใส่ไว้ให้มันอันนี้ เจาะหูจังซี่ครับ นี่ เดี๋ยวลองเจาะหูเบิ่งก่อนเดี๋ยว ห่างกัน 30-40 เซน เดี๋ยวแต่นะครับผมปักไว้ลักไว้ประมาณ40 เซน มา อันละ2 เมตรไปเลย กันพลาด ปึ๊บ หลุมนี่ประมาณ ลึกเท่าใดล่ะเข้าประมาณนะครับประมาณลึกประมาณ10 เซนแต่ว่าเราบ่ถมเบิดนะครับ ถมจาก3 เซน เฮ็ดไว้จังซี่ครับพี่น้อง ครับ ชี้ยุงให้มันได้10 เซน10 เซนนะครับ หยัดมาได้ลงไป ถมมา10 เซนเป็นหยังจังบ่เอ้ยถมมาประมาณ 3-4 เซนเป็นหยังคือบ่ถม10เพราะว่าเราเอาไว้ให้มันเป็นร่องน้ำร่องหยังเนี่ยนะครับให้น้ำมันขัง มันสิได้ซุ่มได้ชื้น อ่ะ เนาะ <laughs> ลองไปเรื่อยๆ ซักลักนี่โอ้แดงนี่ดอกมั้ง ผมพยายามปลูกให้มันตรงอันลักนะครับ เอ้ยมันเวลานั้นจะสิขึ้นเลยครับเพื่อมัน อันละ2เนาะกันผาด เอาละเดี๋ยวผมสิปลูกไปเรื่อยๆครับ
นี่เหลือจังเม็ดนะ
เพราะมันบ่เต็มก็บ่ได้ใส่
แตงมันสิเกิดแล้วมัน ปลูกบักแตง มีสองอย่าง แตงกวากับแตงร้าน จักอันใดแซ่บกว่ากันเด้อพี่น้อง ถ้าซิมเอา ให้แต่มันเป็น ปลูก5-6 เม็ดเลยนะ ก็ หลุมละ5-6 เม็ด เยอะไปไหม 5-6 เม็ด
อย่างนะ
แตงนะปลูกหลุมละ5-6 เม็ดเลยเด้อ
เออ ก็ไปอีกเลยสองแถว
ใส่ปุ๋ยสูตร15 15ใส่ปุ๋ยเสร็จ ตามด้วยเขาเรียกอะไรนะ พอลีดาน กำจัดแมลง ใส่ปุ๋ยแล้ว ใส่ยาแล้วกบดินโอ้ยกบหลุม แล้วก็ลงเม็ดเด้อพี่น้อง
Okay.
หลุมละ2-3 เม็ดเพิ่นว่า โพดมีหลายอย่างแฮะ เด้อ สิกินแนวใด อันใดสิแซ่บ อันใดสิหวาน
มาครับวันนี้มื้อนี้ จากที่มาบอกอู้สองสามมื้อแล้วมาปลูกมายัง มาเดี๋ยวพาเบิ่งผลงานครับ นี่ครับปลูกเพิ่มเติม บักแตงกิ่งบัก แตงหยังก็เขาเอิ้น บักแตงกิ่งบักแตงไทยเนี่ยนะครับปลูกบักข้าวโพด ครับปลูกข้าวโพดแล้วก็ปลูก บักถั่วค้างบักแตงค้าง แปลงมันแกว มันแกวนะครับ หลายอย่างเฮ็ดแปลงไว้ หลังจากนี้เดือนหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะมาติดตามผลงานว่า มันเป็นยังไงนะพี่น้องเนาะโอเคครับ ทำแล้วละ <laughs>
มืดค่ำจนว่า
ครับผม